คุณยาย In My Heart อานุภาพวิชาธรรมกาย ดวงแก้วธรรมวิชา ศิษยานุศิษย์ของคุณยายบางท่าน อาจเคยเห็นรูปหล่อของคุณยาย ในท่านั่งขัดสมาธิ ถือดวงแก้วอยู่ในมือข้างละหนึ่งดวง ซึ่งรูปหล่อนี้ก็เป็นประดุจตัวแทน บอกเล่าเรื่องราวของท่าน ในสมัยที่ยังทำวิชาอยู่ในโรงงานทำวิชากับพระเดชพระคุณหลวงปู่ และหมู่คณะเพื่อสหัสธรรมิก นักรบกองทัพธรรมที่มีหน้าที่รบกับศัตรูที่แท้จริง คือพญามาร เป็นการรบด้วยวิชาธรรมกาย โดยอาศัยธรรมวุธที่เปี่ยมไปด้วยธรรมานุภาพ เป็นการรบด้วยจิตตานุภาพ คือรบทางใจ สู้กันแบบไม่ลดละ โดยที่มนุษย์ทั่วโลกและสรรพสัตว์ตลอดแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ไม่อาจล่วงรู้ เหตุที่ไม่รู้ ก็เพราะว่าใจของพวกเขายังไม่ละเอียดพอ เนื่องจากไม่มีใครทำวิชากันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ แต่คุณยายและเหล่านักทำวิชาต่างมุ่งมั่นทำความละเอียดกันทั้งวันและทุกวัน เป็นเวลาหลายปีต่อเนื่องกันเรื่อยมา การรบภายในกับสงครามที่แท้จริง เป็นการรบกับข้าศึกที่แท้จริง คือผู้ผลิตกิเลสอาสวะ หรือพญามาร นอกจากอานุภาพของพระธรรมกายภายในตัวแล้ว คุณยายยังต่างจากคนอื่น เพราะท่านจะมีตะลุ่มใส่ดวงแก้วกายสิทธิ์อยู่ใกล้ๆ ในระหว่างปฏิบัติธรรมภายในโรงงานทำวิชา คุณยายมักจะถือดวงแก้วเอาไว้ในอุ้งมือทั้งสอง แล้วก็ประกอบวิชาธรรมกาย โดยถือดวงใหญ่สองดวง ข้างละดวง ถือแล้วก็ปล่อยใจเข้ากลาง ให้หลุดจากกายหยาบ ดวงแก้วกายสิทธิ์ขนาดใหญ่ในโรงงานทำวิชามีเพียงสามดวง ดวงใหญ่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดเซนติเมตร จำนวนสามดวง ที่เหลือเป็นดวงเล็กๆ เวลาทำวิชาก็จะนำติดตัวไว้สำหรับเป็นแนวร่วมสนับสนุนกัน ซึ่งผู้ทำวิชาที่มีหน้าที่ปราบมารจะถือเอาไว้ขณะปฏิบัติธรรม แล้วก็ประกอบวิชาไปด้วย ก่อนที่จะนำมาประกอบวิชาธรรมกายได้ ก็ต้องตรวจสอบดูก่อน ว่ามีตัวหรือกายสิทธิ์สถิตอยู่หรือเปล่า ซึ่งคุณยายสามารถตรวจสอบได้ ท่านมักจะใช้คำว่า ตรวจดูว่าข้างในมีตัวหรือไม่ ถ้ามีก็จะนำมาถือเอาไว้ แต่ถ้าไม่มีแล้วนำมาถือ ก็เมื่อยมือเปล่า เพราะไม่มีอานุภาพใดๆ หลวงพ่อเคยถามคุณยายว่า ตัวอะไรยาย ท่านก็ตอบว่า กายสิทธิ์ หลวงพ่อสงสัยจึงถามว่ากายสิทธิ์เป็นอย่างไร ท่านก็เล่าว่า กายสิทธิ์อยู่ในเชื้อสายของจักรพรรดิ หลวงพ่อก็ถามต่อว่า คืออะไร และถามเรื่อยไปอีก ให้นั่งสมาธิไปก่อน แล้วจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติม ต่อมาภายหลัง ท่านก็เล่าให้ฟังว่า กายสิทธิ์นั้นมีทั้งแบบตัวอ่อนและตัวแก่ หมายความว่า กายสิทธิ์นั้นมีบุญบารมีอ่อนหรือแก่ แตกต่างกันไป เป็นผลให้มีฤทธิ์และอานุภาพไม่เท่ากัน ก่อนที่จะนำมาใช้งาน ต้องชำระสะสางธาตุธรรมให้สะอาดเสียก่อน แล้วจึงฝึกสอนด้วยวิชาธรรมกาย โดยให้เขาทำตามเรา จนกระทั่งกายสิทธิ์นั้นมีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ มีความสามารถทำตามกันได้ ในการช่วยบรรเทาและแก้ไขทุกภัยให้กับมนุษย์ ตอนนั้นหลวงพ่อฟังคุณยายไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจ แต่ก็ชอบฟัง เพราะรู้สึกสนุก ถามคุณยายต่อไปอีก ว่าเอากายสิทธิ์ในดวงแก้วไปทำอะไรได้บ้าง ท่านก็ตอบว่าทำได้ทุกอย่าง นอกจากอานุภาพแห่งพระธรรมกายแล้ว ก็อาศัยกายสิทธิ์ให้ช่วยแบ่งเบาภารกิจ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยแก้ไขทุกภัยมนุษย์ เขามาขอให้ช่วยอะไร เราก็ช่วยแก้ไข ใช้ปรับปรุงพืชผล ซึ่งสมัยนี้ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า การตัดต่อยีน ปรับปรุงรหัสพันธุกรรม แต่กายสิทธิ์สามารถทำได้ยิ่งกว่านั้น โดยเข้าไปอยู่กลางพืชผล เพื่อช่วยปรับปรุงพืชผลนั้นได้ สมมุติว่าพืชผลมีจำนวนหมื่นต้น เขาสามารถพิสดารกายหมื่นกาย และไปอยู่ตรงกลาง แล้วใช้อานุภาพทำการปรับปรุงพืชผลนั้น ให้เจริญงอกงามดี มีรสโอชาได้ หากฝนแล้งก็ทำให้ฝนตก ถ้าฝนตกจนน้ำท่วม ก็แยกแผ่นดิน ทำให้น้ำแห้งลง คุณยายบอกว่าท่านถือดวงแก้วกายสิทธิ์เอาไว้อย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้ากายสิทธิ์ทำได้เพียงปรับปรุงพืชผล ก็คงไม่ให้ความสำคัญขนาดนี้ แต่กายสิทธิ์สามารถทำได้มากกว่านั้น คุณยายได้อาศัยกายสิทธิ์ในการช่วยปกป้องประเทศไทย ให้พ้นจากลูกระเบิด ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย คุณยายเคยบอกว่า คืนหนึ่ง ท่านเผลอ ปล่อยให้ดวงแก้วกายสิทธิ์ กระทบกันดังกริก เพราะดวงแก้วหนักอยู่ในมือ ขณะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่อีกห้องหนึ่ง ท่านก็ถามผ่านผนังที่เจาะช่องสำหรับส่งเสียงออกมาว่า ใครวะ ทำดวงแก้วกระทบกัน ลูกเองเจ้าค่ะ หลวงปู่จึงบอกว่า รู้ไหม ดวงแก้วดวงหนึ่งนี่มีค่ายิ่งกว่าประเทศ ที่ท่านกล่าวเช่นนี้ เพราะผู้ที่รู้คุณค่าสามารถประกอบวิชาธรรมกายได้ จะอาศัยสิ่งนี้เข้าไปแก้ทุกภัยให้มนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดวงแก้วที่มีกายสิทธิ์อยู่ จึงเป็นของมีค่ายิ่ง ซึ่งคุณยายก็มีโอกาสได้ทำวิชากับดวงแก้วกายสิทธิ์อยู่หลายปีทีเดียว เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่มรณภาพไปแล้ว ทางวัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้นำดวงแก้วสำหรับทำวิชาทั้งสามดวงมาบรรจุไว้ในรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ในท่ายืน ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ข้างหีบทองที่บรรจุสรีระของท่านภายในชั้นบน ของหอสังเวชนียมงคลเทพนิรมิต ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ